สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล ค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้คลิปนี้นาจะพาเพื่อนๆ ชมดอกคะน้าทะเลนะคะนี่ค่ะ อันนี้คือกอที่เขาสมบูรณ์มากค่ะนี่ค่ะ อันนี้ดอกเขาก็เพิ่งบานนะคะ ยังไม่เป็นลูกนะคะ ถ้าเป็นลูกนาจะส่งให้ดูอีกทีนึงว่าลูกเขาจะเป็นแบบไหนยังไงนะคะนี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะดู กอใหญ่มากอันนี้คือกอใหญ่ที่สมบูรณ์นะคะ โอ้ยลมแรง นี่ค่ะ เดี๋ยวบนให้ดูค่ะนี่ นู่นค่ะ งาม งามสุดคำบรรยายค่ะกลิ่นก็จะหอมๆนะคะเพื่อนๆ สวยมากค่ะนี่ นี่หนึ่งคือหนึ่งกอนะคะ คือหนึ่งกอนะคะนี่ค่ะ กอเต็มๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปดูตรงไหนนู่นนู่นนู่นค่ะนู่นค่ะ จะพาเพื่อนดูนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะมีอีกต้นนึงค่ะดอกคะน้าทะเล งามงามค่ะ อันนี้ยังไม่เป็นหน่วยนะคะนี่ค่ะ กำลังงามเลย นู่นอีกต้นค่ะ เป็นกอ กอเบลอเลยเนี่ยค่ะ กอเท่าบ้านเลย <laughs> กอเท่าบ้านเลยค่ะ นี้เริ่มจะเป็นเม็ดหน่อยๆแล้วนะคะแล้วก็ยังมีต้นอ่อนข้างๆด้วยค่ะนั่นค่ะ นั่นค่ะต้นอ่อน เก็บได้นะคะต้นอ่อนนั่นค่ะ แต่น้ำไม่เก็บค่ะ ส่งดอกให้เพื่อนๆดูงามๆ นี่ ดูดอกอะไรอย่างนี้ งาม อันนั้นนั่นอีกกอหนึ่งนะคะ นู่นอีกกอหนึ่งค่ะเดี๋ยวพาไปเดินดูให้ค่ะ นี่ค่ะ ดงเขาเลย ดงเขาเลยนะคะนี่ค่ะ นี่คือบานดอกแล้วนะคะ บานดอกแล้วก็จะเป็นลูกนะคะ ยังยังลูกเขายังเล็กยังส่งไม่ได้นะคะเพื่อนๆค่ะนั่นค่ะ เขา สวยมากสวยมากมากค่ะเพื่อนๆดู ก็แตกหน่อมาใหม่ๆก็ยังเห็นค่ะ นี่ อันนี้คือ เขาจะเป็นคล้ายๆกับคะน้าบ้านเรานั่นแหละค่ะนั่นนะคะ นี่ กินได้นะคะแต่ว่าเราจะไม่เก็บเขานะคะ แล้วก็นาก็มาเห็นนี่ค่ะ เป็นกอเพิ่งออกใหม่นะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็เก็บได้นะคะ ไม่เก็บค่ะ นี่ ส่องดอกให้เพื่อนๆดูค่ะคลิปนี้นะคะ สวยมาก เนี่ยค่ะดอกเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ สวย สวยงามมากๆค่ะนะ อืมซูมให้ดูใกล้ๆค่ะลมลม นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆดอกคะน้าทะเลนะคะนี่อีกกอนึงค่ะงามงาม สวยมากเลยค่ะ นู่นค่ะ สองกอ นี่คือดอกคะน้านะคะดอกคะน้าค่ะยังไม่เป็นหน่วยนะคะเดี๋ยวถ้าเป็นหน่วยนะจะมาส่องให้ดูอีกทีเด้อจ้ะ นี่ค่ะ ขาวหุ่มเลยอันนี้เริ่มร่วงแล้วอันนู้นยังค่ะ งามงามค่ะ นี่ค่ะ